ขอบคุณนะครับพี่น้องครับสำหรับวันนี้ก็มาพอพงครับกับหมิงพันธุ์เขา และหมิงพันธุ์เผือกคอคนเลี้ยงควายนะครับ น้องครับมาเกี่ยวเขานะครับกขยี่สิบสองนะครับ ครับตอนนี้ก็ให้รถน้องทรายมาเก็บเกี่ยวให้นะครับ เพราะว่า เอ่อ รถเจ้าของลงบ่ได้นะครับ น้ำเป่งโมบกนะครับ อันนี้คือ เอ่อ กขยี่สิบสองนะครับ ครับหลังจากที่ เก็บเกี่ยวเขาดีเขาเด้งนะครับ เขาปนไป ได้เกือบสิบมือแล้วครับ เจ็ดแปดมือแล้วนะครับก็ น้ำบ่ทันบกครับนี่ครับ น้ำบ่ทันบกนะครับ ยังไหลอยู่นะครับ ก็เลย รถเจ้าของลงบ่ได้นะครับ ก็แก่เต็มที่แล้วนะครับ แก่เต็มที่แล้ว ก็เลยให้รถน้องชายนะครับ มาเกี่ยวให้เพราะว่า เอ่อ เพิ่นกับบ่ทันได้เกี่ยวนะครับ เพิ่นก็เพิ่งล้างรถล้างตู้แล้ว นะครับ ตอนนี้เขากขสิบห้า นะครับกะ จะได้เกี่ยว เอ่อหลังจากนี้นะครับ พอดีน้องชายเพิ่นว่าเพิ่นจะ เอ่อเกี่ยวเขาเจ้าของ มื้ออื่นนะครับ ผมก็เลย เอ่อแทรกคิวมาเกี่ยวก่อนมื้อนี้นะครับ กะเพื่อเป็นการ เอ่อ ป้องกันนะครับบ่ให้เขาปนนะครับ ก็คือใส่รถที่เพิ่นล้างตู้มาล้างรถมานะครับ ก็ง่ายๆก็คือ ปีนี้เป็น เอ่อธงแรกแปลงแรกนะครับ แต่ว่ากะ เพื่อป้องกันอีกขั้นตอนหนึ่งสั้นหนึ่งนะครับ ผมก็ได้ เกี่ยวนะครับ เกี่ยวแปลง เอ่อ ที่เจ้าของเอาไว้กินเองนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ เป็นแปลงที่ เอาไว้กินเองนะครับ ก็คือ ให้เพิ่นล้างระบบ รถเกี่ยวออกให้ในตัวนำนะครับ แล้วก็จะแยกกันตากนะครับ นี่ครับ เก็บเกี่ยวไปแล้วนะครับ ก็มีอยู่ สามหล่องหน่อยนะครับ นี่ครับ ตัวนี้กำลัง กำลังเกี่ยวนะครับ อันนี้คือในส่วนของ เอ่อ ปลูกไว้กินเอง นะครับ แล้วก็ปลูกหน้าโน่นนะครับ ปลูกหน้าโน่นหน้าสูงสุดของแปลง นะครับ นี่ครับ เป็นกขยี่สิบสองนะครับกขยี่สิบสองนะครับ นี่ครับ เก็บเกี่ยวแล้วนะครับสำหรับกขยี่สิบสองนะครับ สำหรับ นะครับท่านใดสนใจนะครับ อยากจะแบ่งปันเมล็ดพันธุ์ นะครับ ไปปลูกนะครับสำหรับกขยี่สิบสองนะครับจะเป็นข้าว ปลูกได้ทั้งปี นะครับ เอ่อ ทั้งหน้าปีหน้าปังนะครับ จุดเด่นเพิ่นนะครับแล้วก็อัตลักษณ์เพิ่นจะเป็นออกเม็ดสี แดงแดงนะครับออกสีเม็ดสีแดงแดงเข้มกว่าพันธุ์อื่น นะครับเหมาะสำหรับปลูกนะนี่ครับหน้าสูง หน้าสูงหน้าโน่นหน้าน้ำหมดไว้นะครับ อายุเก็บเกี่ยวอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบมื้อนะครับ ผลผลิตนะครับ ก็อยู่ที่ ความการดูแลนะครับแล้วก็ การ บำรุงนะครับดินน้ำนะครับ ก็ตามข้อมูลก็เกือบตันนะครับแปดเก้าร้อยกิโล นะครับ ต่อไร่ นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ น้ำเลี้ยงนะครับ แล้วก็สำคัญนะครับจะเหมาะสำหรับพี่น้องที่เขาน้อย นะครับ เขาบ่พอกิน นะครับมันก็จะได้เก็บเกี่ยวไว้แน่ นะครับก็จะได้กินข้าวใหม่ไว้ก็มู แล้วก็ พี่น้องที่ ปลูก หน้าเฮ็ดหน้าเฮ็ดข้าวเมาขาย นะครับ ตัวนี้ก็จะได้เฮ็ดข้าวเมาก้อนหมู่ นะครับเพราะว่า ปลูกไว้ได้กินไว้ได้เก็บเกี่ยวไว้ นะครับปลูกซ่าก็ได้เกซ่านะครับของผมจะปลูกอยู่ระยะกลางๆ นะครับตอนนี้ออกห่วงสูสีกันครับกขสิบห้านะครับตัวส่วนนี้ปลายเดือนตุลานะครับ ปลายเดือนตุลานะครับ วันที่ยี่สิบแปดตุลา นะครับยี่สิบแปดหรือยี่สิบเก้าเนี่ยแหละครับ นะครับก็คือผมเก็บเกี่ยวปลายเดือนตุลานะครับ ก็ พี่น้องบางคนหน้าวานเอ่อเขาก็คอสิบห้าก็เริ่มเกี่ยวแล้วนะครับก็เริ่มเกี่ยวแล้วก็มี นะครับอายุก็เป็นตีซับเป็นเข่ากลางนะครับเพราะว่า เข่าดอนะครับพี่น้องเพิ่นเกี่ยวแล้วไปแล้วนะครับ เข่าดอสำหรับแถวบ้านผมจะจะเกี่ยวอยู่ประมาณกลางตุลานะครับ กลางตุลานะครับเอิ้นเขาดอนะครับ ท่านเกี่ยวอยู่ช่วงปลายตุลาขามต้นพฤศจิกานี่จะเป็นเขากลาง นะครับหลังวันที่สิบ สิบห้าไปนี่ นะครับจะเป็นเขาใหญ่นะครับพฤศจิกา นะครับถ้าหลังพฤศจิกาปลายพฤศจิกาขามต้นท่านว่าคือเขาหอมมิสุดนะครับ ตัวนั้นจะเอิ่นเป็นเขางั่น นะครับก็คือ เลื่อยเขาใหญ่ไปอีกนะครับอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับ โอเคครับสำหรับมื้อนี้ก็มาอัปเดตนะครับให้ เอฟ ซี แฟนเพจนะครับ ได้รับทราบนะครับว่ากำลังเก็บเกี่ยวกขยี่สิบสอง นะครับโดยการใส่รถน่องนะครับซึ่งรถเพิ่นกะ พึ่งลื้อเป่าทำความสะอาดนะครับเพราะว่า จะลงหน้า นะครับเริ่มจะลงหน้าเก็บเกี่ยว นะครับก็ถือว่าเป็นแปลงแรก นะครับที่เกี่ยวนะครับเพราะว่า เอ่อข้าวสิบห้ายังบ่ทันพอเกี่ยวนะครับเพิ่นก็ยังบ่ทันได้ออกไปรับจ้าง นะครับ เราก็เพื่อเป็นการป้องกันนะครับหรือว่า เอ่อเซฟไปอีกขั้นหนึ่งนะครับก็คือ ล้างระบบในตู้ข้างในนะครับเพื่อมีตกค้างผมก็เลยให้เพิ่นเกี่ยว แปลงที่เอาไปกินนะครับก่อน ส่วน ที่จะเอาให้ในขั้นแบ่งปันพี่น้องนะครับเพื่อพี่น้องสนใจผมก็จะเอาไว้ให้เดียว นะครับตัวนี้ก็จะเอาไปกิน นะครับ ก็ เอาให้พอนะครับ นี่ครับ สำหรับกขยี่สิบสองนะครับ ปีนี้เป็นปีแรกที่ได้ กินข้าวใหม่ไว้ก็มูนะครับ ปกติก็ เพิ่นจะกินข้าวใหม่ก่อนหมู่แล้วนะครับผมจังได้กินนะครับ ส่วนกข ต้นเตี้ยกับกำลังนี่ครับ น่านห้าเก้าครับ กับกำลังออกห่วงนะครับ ครับอาจจะมองบ่ค่อยชัดนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะแดดเนี่ยครับ สำหรับคลิปนี้ อัปเดตประมาณนี้ครับผม ครับสวัสดีครับ สนใจเมล็ดพันธุ์นะครับทักทายมาได้นะครับ โทรศัพท์นะครับศูนย์ เก้า สาม สอง สอง เจ็ด แปด เก้า แปด ห้านะครับศูนย์ เก้า สาม สอง สอง เจ็ด แปด เก้า แปด ห้า นะครับสำหรับกขยี่สิบสองนะครับแบ่งปัน ในราคาย่อมเยานะครับ ในราคาย่อมเยานะครับกิโลละสามสิบบาทนะครับ เป็นนาดำมือนะครับ ปลูกเป็นหน้าปีนะครับบ่ได้ปลูกเป็นหน้าปัง ครับพี่น้องทางใดสนใจกะ ทักทายโทรมาสอบถามได้ครับผมสำหรับคลิปนี้ผมมิงพันข่าวสวัสดีครับ แก้ว